สายสัญญาณ คุณภาพ สายอย่างดีแล้วก็หัวอย่างดีนะคะ เชื่อม เอง ให้เรียบร้อยเลย จะต่อเข้า มือถือโน้ตบุ๊ก ไปที่ปรีไปที่มิก ก็มีนะคะ ก็เป็นสายสัญญาณคุณภาพ ทั้งนั้นเลยค่ะ ในช่วงเทศกาลที่ ทุกคน ลองตรวจเช็คเครื่องแล้วไม่ดัง อันนี้เราต้องมาดูกันเลยว่าสายสัญญาณนี้เป็นตัวนำสัญญาณ
ก็จูอะไรก็คือจะเป็นอะไร
เป็นตัวนำสัญญาณที่
ไอ้ก๊อฟก็ไม่ได้เกี่ยว
มันจะต้องผ่านอุปกรณ์เครื่องเสียงนะคะ ทั้งหมดทั้งหลาย เหล่านี้นะคะ เราเชื่อมเองค่ะ นะคะ ก็เป็นสายที่ดี มีคุณภาพ นำสัญญาณ แบบไม่ปวดหัว ออกเต็มร้อยด้วย เป็นสัญญาณที่ออกเต็มร้อย นะคะ ก็สายดีค่ะ